thank you เรามาเยอะมากเลยค่ะยายหนูตื่นเต้นมากที่แม่พานกลับมาบ้านยายและได้ร่วมงานนี้อีกครั้งแม่และสิก็วันนี้วันดีพี่น้องอยู่ใกล้ไกลก็ต้องกลับมากันนั่นแหละมาเจอครอบครัวกันพร้อมหน้าพร้อมตาจะได้ขอพรร่วมกันไง ีุ่นเสียเชียวพวกเธอก็เหมือนกันนั่นแหละแต่พอใส่ของสมัยใม่มาเรียนเรียยคนสวยไปแน้มา้ เป็นวันบูชาพระจันทร์ไงหรือบ้านเราเนี่ยเรียกว่าปังอ๊อกเลียแครอะไรนะคะปะังใช่ปังอ๊อกเลียแคร์รเด็กเมืองครงนนูนี่แเนาะ คาาเขมีแปลเป็นภาษาไทยว่าตอนส่วนคำว่าเปรีย้ยแค่าปรวจันถึงรวมกันแล้วเรว่าัประเทศนี้ตอนข้าประจันคือก,การนำของเนี่ยมาสักการะบูชาประจันนั่นแหละ พระจันทร์เหมือนกันจ้า ความเชื่อในอำนาจของธรรมชาติและอำนาจเหนือธรรมชาติโดยเฉพาะพระอาทิตย์และประจันทร์ที่เสือน,นลมหายใจเข้าและออกในวัฒนธรรมรเกษตรเก่าแของแดนดินนี้มีพิธีบูชาพระแขกหรือป้อนข้า